ถ้าให้เลือกแค่หนึ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ take ownership ของตัวเองให้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะในการทำงานเนาะเพราะว่าการที่เรามีงานเนี่ยก็คือบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันแย่งเวลาเราหรือเปล่ามันทำให้เราไม่ได้ไปทำอย่างอื่นหรือเปล่าแต่ว่าอยากให้มองว่ามันเป็นเหมือน good problem ละกันก็คือการที่เรามีงานเยอะๆเนี่ยก็เท่ากับว่าเรามีโอกาสเยอะๆด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสั้นๆหนึ่งประโยคก็คืออยากให้ take ownership ของตัวเองให้มากที่สุดในการทำงานนั่นเองค่ะ
เป็นตัวเองที่แตกต่างได้ แต่ให้ดึงจุดแข็งของตัวเองอะขึ้นมาทำในงานนั้นๆ ให้เห็นได้เลย อันนี้คือสิ่งที่เหมือนเราฟังมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเป็นยังไงก็ได้ เราจะเก่งจุดไหนไม่เก่งจุดไหน แต่เราจะมีจุดหนึ่งที่ดึงออกมาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าเป็นคำชมมากกว่าค่ะ ซึ่งคำชมมันจะต้องเป็นคำชมที่เราเองต้องรู้ด้วยว่ามันชัดเจน อย่างเช่น ขอบคุณนะที่วันนั้นช่วยทำอย่างนี้ เพราะเหตุการณ์นี้มันเลยเกิดผลลัพธ์แบบนี้ได้ดีมาก ส่วนในเรื่องของคำแนะนำอะค่ะ ก็คงใช้เฟสเดียวกับคำชมเลยคือก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นพี่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันควรจะแก้ด้วยปัญหาแบบนี้คำแนะนำที่ดีคือคำแนะนำที่ชัดเจนค่ะ
อืม
ถ้าไม่ชัดเจนก็อาจจะไม่ได้ถือเป็นคำแนะนำขนาดนั้น
ก็อาจจะเป็นในส่วนของคำว่า you are good enough to be here ค่ะคือเคยรู้สึกว่าเราไม่เก่งพอที่เราจะอยู่ที่นี่แล้วเราคิดเองเออเองไปหมดเลยเราเครียดแต่เราไม่คุยกับใครเลยอะไรเงี้ยค่ะจนมีโอกาสแบบได้คุยกับที่ปรึกษาหรือเราได้แบบแชร์สิ่งที่เรารู้สึกอยู่ณ moment นั้นๆแต่พอเราได้รับคำนี้เรารู้สึกว่าเออเราคิดไปเองอ่ะบางทีอะเราพอเราได้รับคำชมหรือสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าที่เราจะอยู่ต่อตรงนี้หรือเราไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีขึ้นแล้วก็โอเคก็ถ้าเขาว่ามาอย่างนั้นก็ไปตามนั้นสิจะไปแบบคิดลบอีกทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ